สวัสดีครับ วันนี้ช่อง TDEDKICK.com กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ 23 มีนาคม 2565 ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้ ผมขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะครับ สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ผมขอเลือกไปที่รายการกระชับมิตรทีมชาติ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง อินเดียพบกับทางด้านบาห์เรน คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการเอเชียครับ นัดนั้นนะครับ อินเดียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาห์เรน ผลคืออินเดียเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โดยทางด้านอินเดียนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป 3 เสมอ 2 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านอินเดียนะครับ อยู่ที่รายการ SAFF Championship ซึ่งนัดนั้นนะครับ อินเดียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเนปาล ผลคืออินเดียเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านบาห์เรนนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านบาห์เรนนะครับ อยู่ที่รายการกระชับมิตรทีมชาติ นัดนั้นนะครับ บาห์เรนบุกไปเยือนทางด้านคองโก ผลคือบาห์เรนบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านอินเดียนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ มานวีซิง ไบปินซิง โมฮัมหมัดยาเซีย อาคาชมิล่า และออดี้การครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ 3-5-2 สรุปความพร้อมของทางด้านอินเดียในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 75% ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านบาห์เรนนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ ออลี่ อดุลล่า ฮาราม ซาเยด ฮาชฮิม อิซา ออลี่ จาฟา แมนดา และซาเยด บาเกอร์ครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของด้านบาห์เรนในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 80% ครับผม โดยสถิติและตัวผู้เล่นของสองทีม วันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่าบาห์เรนสามารถชนะทางอินเดียไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุก เปิดแลกใส่กันอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่อินเดีย 0 บาห์เรน 2 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการนักกระชับมิตรทีมชาติ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างยิบรอลตาร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกรนาดา คู่นี้แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้นะครับไม่มีสถิติการพบกันของทั้งสองทีม เรามาดูในส่วนสถิติ 5 เกมหลังสุดของสองทีมนะครับ โดยทางด้านยิบรอลตาร์นะครับ พวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะหรือเสมอได้เลยแพ้ไปทั้งหมด 5 เกมรวดครับผม โดยนัดล่าสุดของทางด้านยิบรอลตาร์นะครับอยู่ที่รายการ World Cup Championship ซึ่งนัดนั้นนะครับยิบรอลตาร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลัตเวีย ผลคือยิบรอลตาร์เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 1-3 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านเกรนาดากันบ้างนะครับ พวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะหรือเสมอได้เลยแพ้ไปทั้งหมด 5 เกมรวดครับผม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเกรนาดานะครับอยู่ที่รายการโคคาฟาโกครับซึ่งนัดนั้นนะครับเกรนาดาบุกไปเยือนทางด้านปานามา ผลคือเกรนาดาบุกไปแพ้ด้วยสกอร์3-1ครับผมเรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านยิบรอลตาร์นะครับนักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ เคอร์วิน มอร์แกน เจเมอร์ คอมเบอร์ เลียม วอลเกอร์ ไคโลแนน และสกอตต์ วิสแมนครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของทางด้านยิบรอลตาร์ในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 80% ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านเกรนาดากันบ้างนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ไซลี่ ลีวิส ล็อกกี้ เกอร์แมน โรมา ฟอก อารอน เพเร่ และเจสัน เบนฟอร์ดครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ 4-3-3 สรุปความพร้อมของทางด้านเกรนาดาในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 75% ครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมวันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่ายิบรอลตาร์สามารถชนะทางเกรนาดาไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นทางด้านยิบรอลตาร์ที่บุกอัดใส่เกรนาดาอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่ยิบรอลตาร์1เกรนาดา0ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการนักกระชับมิตรสโมสร ผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง Siegburger SV 04 เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคโลญจน์ คู่นี้แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้นะครับไม่มีสถิติการพบกันของทั้งสองทีม ผมจึงขอมาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่าง Siegburger SV 04 พวกเขาไม่สามารถเก็บชนะได้เลยเสมอ 2 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่าง Siegburger SV 04 อยู่ที่รายการเยอรมัน 5 นัดนั้นนะครับ Siegburger SV 04 เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC Hans ผลคือ Siegburger SV 04 เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างโคโลญนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของด้านทีมเยือนอย่างโคโลญนะครับอยู่ที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งนัดนั้นนะครับโคโลญเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์ผลคือเสมอกันไป1-1ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่าง Siegburger SV 04 นะครับนักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ ไทบาโรโบ สเวนสปาเดอร์ และเดวิดแกมมิ่งครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่าง Siegburger SV 04 นะครับคาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 75% ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างโคโลญนะครับนักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ มาร์ค อุส มาวิน โอบุส ลูอิส ซาว คิงลี่ ซินเลอร์ เบนเนอร์ สมิธ โยนาส แฮสเดอร์ และติโมฮอนครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ 4-3-3 สรุปความพร้อมของทางด้านทีมอย่างโคโลญในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 80% ครับผม โดยสถิติและตัวผู้เล่นทั้งสองทีมวันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่าโคโลญสามารถบุกมาชนะทาง Siegburger SV 04 ไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นเกมที่ทีมเยือนอย่างโคโลญบุกอัดใส่ Siegburger SV 04 อย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่ Siegburger SV 04 0 โคโลญ 3 ครับผม สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ หากเพื่อนๆสนใจข้อมูลคู่อื่นๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเลยก่อนใคร และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ผมมีโปรแกรม AI ทีเด็ดมาฝากให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันครับผม โดยทางโปรแกรมมีการเก็บข้อมูลและสถิติต่างๆ แล้วให้ AI วิเคราะห์ข้อมูล จึงเป็นโปรแกรมตัวช่วยที่ดี ที่มีความแม่นยำเหมาะกับการลงทุน เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานกันได้ที่เว็บไซต์ aitdet.com.